เหมือนกับแบรนด์ที่เราได้ล้างหน้ากันไปนะคะ Repriss Whitening Serum Concentrate นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมด้วยสารสกัดพรีเมียมอีกแล้วนะคะ ยกตัวอย่าง เช่นน้ำแร่ชั้นเลิศจากอิตาลีบำรุงผิวหน้าลดการอักเสบนะคะ สารสกัดจากบัวญี่ปุ่นลดรอยความหมองคล้ำนะคะ ผิวเปล่งปลั่ง สารสกัดจากดอกไม้นานาชนิด แล้วก็สารสกัดจากพืชตระกูลเดียวกับผลกีวีจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ อันนี้จะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใส สารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ชะลอความเสื่อมสภาพ ชะลอความเหี่ยวความแก่นั่นเอง แล้วก็สารสกัดจากดอกซากุระเกาหลีนะคะ ลดอาการระคายเคืองผิวอักเสบผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดอื่นๆจากพืชใต้ท้องทะเลอีกด้วยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแก่ผิวหน้า จริงๆ คือเวลาใช้เนี่ยเราไม่มานั่งอ่านแต่พอใช้แล้วมันดีเราถึงจะมานั่งอ่านนะคะ ถึงรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันมีอันนี้อันนี้นี้นี้อยู่นะมันเลยทำให้หน้าเราดีขึ้นนะคะนี่ อ่ะโอ้ <coughs> โอ้ยสำลักเลยนี่นะคะ ตัวนี้เราจะมาใช้กัน มันจะเป็นเนื้อเซรั่มขาวๆนะคะ มันจะหมดแล้วเหรอ ใช้มาสักพักแล้วไง เดี๋ยวนะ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 ไม่จริงไม่จริงเธอห้ามหมดเด็ดขาดเพราะว่า นี่เพราะว่ากว่าจะหาซื้อได้เนี่ยเราต้องใช้เวลาในการสืบเสาะค้นหานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีโฆษณาอะไรเยอะแต่ว่าเพื่อนอ่ะเป็นคนที่ใช้มาก่อนแล้วพอเพื่อนใช้เราก็เห็นว่าเพื่อนหน้าดีไงพอเพื่อนหน้าดีอ่ะเราก็อยากใช้ตามนี่นะคะ นี่ ทาได้เลยนะคะ ให้ทั่วหน้าทาเช้าทาเย็นนะคะ เพิ่มความขาวใสชะลอความแก่ความเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็ ทำให้ผิวหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื่นสาวๆที่แบบว่าแพ้ง่ายหรืออะไรอย่างนี้นะคะใช้ได้จริงๆสาวๆแพ้ง่ายเนี่ยเขาถ้าใช้แล้วผิวก็จะแบบแข็งแรงขึ้นดีขึ้นอะไรที่แพ้ก็จะชนะเลยนะคะแพ้แฟนแพ้คนหล่อแพ้อะไรอย่างนี้เราก็จะชนะเขาตลอดเลยนะคะจะไม่แพ้เลยอ่ะจริงๆแนะนำเลยนะคะสำหรับตัวเซรั่ม Repriss Whitening Serum Concentrate นะคะตัวนี้บอกเลยค่ะว่าใช้ดีจริงๆดูสิ